เดี๋ยวให้ดูนะครับ ปึ๊บ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เห็นไหมฮะ นี่คือเขาเรียกว่า bhop ครับ ผมอาจจะทำได้แบบยังไม่ช่ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำถูกเพื่อนๆสามารถปล่อยมือ ที่วิ่งไปข้างหน้าแล้วให้มันไหลไปเรื่อยๆได้ครับ ถือว่าทำถูก สไลด์กระโดด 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 สไลด์พอปล่อยมือเป็นไง ไม่ใช่นะครับ มันจะมีแบบจังหวะ นิดนึงครับที่จะทำ bhop ได้นะครับ เทคนิค bhop ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ในจังหวะที่เราเดินขึ้นไป ในลักษณะนี้แล้วศัตรูอยู่ด้านหน้า แล้วเราต้องการหนี จากปกติเรากระโดดหลบ หรืออยากจะสไลด์ถอยหลังก็ทำไม่ได้ เอ๊ะ มันทำยังไง วิธีการก็ไม่ยากครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะสไลด์ถอยหลัง ให้กดปุ่มกระโดดก่อน แล้วก็กดสไลด์ครับ แค่นี้ง่ายไหมครับ ดูที่นิ้วนี้นะครับ กับนิ้วนี้ของผม สองนิ้วนี้ให้ดีนะครับ อ่ะ ไปครับ วิ่งไปก่อนปุ๊บ กระโดดแล้วก็กด เห็นไหมฮะ มันจะเป็นแบบนี้ กระโดดปุ๊บ ให้มันเป็นสไลด์เลย กดขึ้นไปข้างหน้าปุ๊บ กระโดดสไลด์เลยปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ ประมาณนี้ แรกๆมันจะยากมากสำหรับผมนะ ใช้เวลาเกือบทั้งคืน ผมมีฝรั่งมันมาสอนผมนะครับ มันไม่ใช่คนฝรั่งหรอกคนอินโด รู้จักกันในเกมมันมาสอนผม มันขิงผมว่าถ้าเกิดว่าคุณทำ bhop ไม่เป็นคุณขึ้น Predator ไม่ได้มันบอกงี้
Yeah, press crouch and jump. You need to crouch first, like this. Press the crouch and jump, crouch and jump, crouch and jump.
Crouch and jump, crouch and jump.
Yes.
กำลังพุ่งไป
เฮ้ย
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
Okay, listen. When you in the mid air like this, you know mid air?
อ่ะเฮ้ย
No. When you like the mid air, you know,
I know, I know.
you need to press the crouch when you're in the mid air.
อ๋อ โอเค wait crouch
Wait, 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 wait. One more thing.
อ๋อโอเค
One thing I will tell you. You in the mid air and you press the crouch, and then the character goes slide. You give the character moment like 1 second to slide, and you jump again. Understand?
Again please.
Okay, like this. You see me? Slide, jump, slide, jump. Like you give the character moment like 1 second. And when the character goes, slide, jump.
อ่าฮะ About 1 minute and
Oh, no, <laughs> 1 minute, 1 second.
huh? Oh, 1 second.
<laughs> That's too long, bro.
<laughs> Sorry, sorry. <laughs> ต่อไปผมว่าคนขึ้น Predator ทุกคนต้องเป็นเทคนิคนี้แน่นอน ไปทำอีกพร้อมๆกันนะครับ ฟังปากผมแล้วก็ดูนิ้วผมตามไปนะครับ ถ้าเพิ่งเริ่มนะครับ กดวิ่งไปก่อน แล้วก็กระโดดสไลด์ กระโดดสไลด์ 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 ประมาณนี้ กระโดดสไลด์ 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 อันนี้ยังไม่ถูกนะครับ กระโดดสไลด์ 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 ประมาณนี้ทุกคน ทีนี้ผมจะลองปล่อยมือนี้อีกที ไป กระโดดสไลด์ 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 สำหรับใครที่อยากจะทำ wall jump เพื่อนๆก็วิ่งเข้าไปชนกำแพงธรรมดา แล้วพอใกล้จะถึง เพื่อนๆก็ปล่อยตรงเนี้ย ปล่อยตัวเคลื่อนตัวละครไปข้างหน้าเนี่ย ปล่อยออกนะครับ อย่างเงี้ย มันก็แค่นี้เองครับ โดยที่เพื่อนๆห้ามทำอย่างนี้ครับ พอทำอย่างนี้ปุ๊บไปแล้วครับ ไปข้างหน้า ต้องปล่อยตัวนี้นะครับ ก่อนที่จะถึงกำแพงประมาณนี้นะครับ วิธีการทำ เดี๋ยวเราไปดูเกมจริงๆครับ ตัวละครนี้นะครับ เป็นตัวละครใหม่ที่มีเฉพาะใน mobile เท่านั้นนะครับ มันชื่อเฟด ถ้าใครอยากได้ตัวละครนี้ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ว่าทำยังไงถึงได้ตัวละครนี้ วิธีหาชิ้นส่วนของเฟดนะครับ ถ้าใครอยากจะเติม Apex Legends Mobile ราคาถูกปลอดภัยไม่ refund แนะนำนะครับ Power Pay โอเคมาดู bhop ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่านะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เนี่ยประมาณนี้
เปิดใช้เฟสเชมเบอร์
นี่ฮะ เมื่อกี้ผมกดอันติของเฟสไปนะครับ ศัตรูจะอยู่ในฐานะเข้าสู่มิติที่ว่างเปล่าอะไรของเขาแหละครับ อุ๊ย นี่ฮะ ปึ๊บ กระโดด ปึ๊บ สไลด์ กระโดด ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ออกไม่ได้ตรงนี้ ประมาณนี้ เน้นหัว เน้นหัวครับ ว้า โอ้ยิงฟรีครับตรงนี้ หมายถึงมันหรือเปล่ายิงเราฟรี
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กดท่า2ครับ ผมเรียกว่าท่า2นะ ท่า2นี้มันก็จะ cooldown skill ให้เราด้วยนะครับ cooldown ไม่ใช่ดิ reload กระสุนใหม่ให้เรานะครับ อ๋อปืนนี้ผมยิงไม่ได้เลยว่ะ ปืนอะไรวะเนี่ย VK47 ใช่ครับปืน VK เหรอ ปืนนี้มัน Flatline ไม่ใช่เหรอครับ ลองดูขวาด้วยนะ เจ้าวัดเพื่อนผมเยอะครับ
กำลังพุ่งไป
อ้าวตัวนี้มายังไงวะ อุ้ย อุ้ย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  นี่ครับปุ๊บเราเห็นแล้วล่ะข้างหน้านะปะมันน็อกไปยัง นี่ไง
กำลัง reload ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
แต่ผมทำไม่เป็นนะครับที่แบบว่าสไลด์ไปด้วยแล้วก็ปั๊มยาไปด้วยอันนี้ advance ไปอีกขั้น ฝากกดไลค์กดหัวใจให้ Enjoy กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามทั้งช่องทางใน YouTube Facebook TikTok ฝากกดติดตามไว้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ Enjoy Play very good.